สวัสดีครับผมสมเด็จเขียวละ ผู้นำภาคเหนือนะครับผู้ที่ให้โอกาสได้มา ร่วมในธุรกิจเครือข่ายของบริษัทฟ้าหลวงก็คืออาจารย์ทองแดงวุฒิเสดานะครับต้องขอขอบคุณมากผู้ที่ให้โอกาสผมก็คือท่านประธานรุ่งปวีณาหานชัยเนานะครับ วันนี้ดีใจนะครับและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทฟ้าหลวง ที่ มีสินค้าที่สุดยอดนะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายนะ เป็นสิ่งที่ ทุกคนอาจจะมองข้ามนะครับแต่ผมเองเนี่ยมองว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นสิ่งที่จะสร้างโอกาส ให้กับทุกคนนะครับที่คนที่ด้อยโอกาสหมายถึงว่ามีเงินทุนน้อยฉะนั้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับลองมามองนะครับธุรกิจเครือข่ายโดยเฉพาะของบริษัทฟ้าหลวงเนี่ยเรามีทุกอย่างนะพร้อมนะครับในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยปัจจัยสำคัญนะครับถ้าหากว่าท่านจะมองถึงว่าเราจะทำธุรกิจเครือข่ายยังไงให้สำเร็จนะครับปัจจัยสำคัญนะครับเท่าที่ผมมีประสบการณ์มาเนาะสิ่งแรกนะครับก็คือความพร้อมของบริษัทครับ แล้วก็2ผู้บริหารนะวันนี้เรามีผู้บริหารสุดยอดนะครับก็คือคุณรุ่งปวีณาหานชนาว3นะครับเรามีสินค้าอย่างตัวของกำลังสังสารวรรณภานะครับแล้วก็วันทองพัฒน์นะครับตรงนี้ก็คือสินค้าที่มากด้วยคุณภาพแล้วก็โดยเฉพาะกำลังสังสารวรรณภาเนี่ยเป็นถึงขั้นนะครับจดทะเบียนเป็นยาสามัญประจำบ้านอันนี้ก็สุดยอดมากแล้วก็เป็นวรรณกรรมแล้วก็เป็นสินค้าที่ ทำมาได้ประมาณ 70-80 ปีแล้วอันนี้ถือยืนยันการันตีได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าหากว่าท่านมองหาโอกาสอีกบริษัทหรือว่าอยากจะมีรายได้เสริมอีก ทางหนึ่งนะครับก็ขอโอกาสนะครับลองมาศึกษาบริษัทฟ้าหลวงดูท่านจะไม่ผิดหวังนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับทุกท่านที่ชมวีดีอาร์อยู่นี้นะครับยังไงก็ลองเข้ามาศึกษาบริษัทฟ้าหลวงดูนะครับสวัสดีครับ